เตรียมกับเมียมาเมียช่วยดัน ยัง เออผมจ้างห้าร้อยมา เจี๊ยบซิ่งครับศูนย์หนึ่งสาม ออกเลย อย่าโวยนะครับหนึ่งสามเจ็ดครับผม ผมจะสีศูนย์สามหกครับผม ใครชอบเลขสามจัดเลยนะครับ เลยนะครับตอนนี้เปิดที่เก้าสิบเก้าบาทครับผม ขยายสี่ร้อยบาทครับหนึ่ง
สี่ร้อยแล้ว
สี่ร้อยบาท
เอาไปก่อนแต่ไม่พูด
สี่ร้อยบาทครับสาม
ได้แล้วผมมา ทำไมมึงสู้ชีวิตจังวะ
เอานับหนึ่ง เอา ไม่ถามเมียตั้ง ไม่ถามเมียหนึ่งสองสามกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย หนึ่งสองสาม นับ เอา
โอนให้ใครเหรอ เสื้อสีชมพูไงหมวกสีขาวน่ะเห็นไหม แก
ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครมีดันได้ดันเลยนะครับ
ไปหาคนเสื้อสีชมพูแล้วเอาเงินสดมา
โอ้ยนั่งเรียงกันจะสีชมพู